ตรวจหนี้หน่อยค่ะ
ให้ดูอะไรครับ
ก็ที่ผ่านมาทำงานมันเหนื่อยมาก เมื่อไหร่จะมีเงินก้อนสักที
เดี๋ยวดูให้
หมอคะเออเออเออ
ไม่ต้องถามหมอครับ แค่ออมเงินให้ถูกที่ก็มีเงินแล้วครับ ด้วย AIA Wealth Max ประกันชีวิตควบการลงทุนรูปแบบใหม่ ที่ให้โบนัสจัดเต็ม Max ชำระเบี้ยครบ สิบ ปี รับ Loyalty Bonus ต่อเนื่องปีละ สองเปอร์เซ็นต์ชำระเบี้ยครบ ยี่สิบ ปี รับ Power-Up Bonus หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เห็นด้วยว่าดี
นอกจากมีเงินออม คุณยังมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นจากการลงทุนด้วย แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องลงทุนไปใช้ชีวิตชิวๆได้เลย แล้วให้ AIA InvestPro ช่วยดูแลเรื่องการลงทุนแทนคุณครับ
อะไรนะ
เอ ไอ เอ
ถ้าวันนี้อยากรู้ว่าจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ ไม่ต้องถามหมอดู ให้โทรถามตัวแทน เอ ไอ เอ หรือโทร หนึ่งห้าแปดหนึ่ง เลยครับ